ครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่ทัวร์ศูนย์เหรียญกันมานาน วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ผมก็ไปเจอ pool อยู่ pool หนึ่งนะครับ ซึ่ง pool นี้ก็คือ chiacore Pool ตามที่เห็นในจอเลยนะครับ ขอเกริ่นสักนิดก่อนก็คือผมก็ plot มานานแล้ว plot มาเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ค่อยๆ plot ไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 30 กว่าเทแล้วครับ ก็โซโล่มาเรื่อย ยังอยู่ในทัวร์ศูนย์อยู่นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้จะลองลง pool สัก pool หนึ่งสำหรับสาเหตุที่ผมตัดสินใจลงมาขุดใน pool chiacore นะครับ หลักๆเลยคือ pool เนี้ยไม่ต้องใช้ seed ซึ่งผมจะหวง seed มากก่อนหน้านี้เขาที่ทราบกัน และมีคนนิยมไปขุดก็คือจะมี H pool นะครับที่แรงขุดตอนนี้แทบจะเรียกได้ว่าคนไปลงขุดอยู่ที่นี่แบบมหาศาลมากแรงขุดก็ไปกองอยู่ที่นี่มากประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 40%เลยมั้งฮะของคนขุดทั้งโลกอะเนาะข้อเสียเขาต้องให้เรากรอก seed ลงไปอะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมรับไม่ได้ไง แต่ว่า chiacore สิ่งที่เราจะต้องกรอกไปมีแค่หมายเลข wallet address นะครับ ไม่ได้มั่นใจนักหรอกว่า chiacore เนี่ยมันจะปลอดภัย 100%นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไอตัว wallet address ที่เราจะต้องใส่เข้าไปเนี่ยผมสร้างขึ้นมาใหม่อีกอันได้ไง ไม่ต้องใช้ไอตัวหมายเลข address หรือ wallet ฉบับเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ นอกจากนั้นอ่ะเราก็มาคุยกันในประเด็นของการคำนวณรายได้ของ chiacore เนี่ยเขาจะมี point ที่กำหนดวิธีการคิดคำนวณเทียบออกมาแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นได้ชัดเจนเลย ก็ว่าไปเรามีกี่ plot มีพื้นที่เท่าไหร่ให้ plot K32 กี่ point K33 กี่ point K34 กี่ point ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าวันนี้ขุดเจอ 2 XCH เขาก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยไปคูณกับจำนวนเหรียญที่ขุดได้แบ่งเฉลี่ยตาม point ซึ่ง point นอกจากจะขึ้นอยู่กับจำนวน plot แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เราเปิดฟาร์มด้วย มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างจะดู คือทุกคนก็ใช้กติกานี้หมด หลังจากที่แบ่งเปอร์เซ็นต์ผลการขุดกันแล้วก็มาเซตเริ่มต้นกันใหม่อีก นับเวลาการฟาร์มกันใหม่อีกอะไรเงี้ยครับ มันดูค่อนข้างที่จะเป็นธรรมดูแล้วชัดเจนเนาะส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่นเวลาเราสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมี Discord ไว้คุยกับพวก dev ที่ทำการพัฒนา pool ก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษตัวโปรแกรมเอยตัวหน้าเว็บเอยก็เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งอย่างน้อยๆเรายังพอทำความเข้าใจได้เนาะแล้วก็ในการ setting ต่างๆ ระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มฟาร์มใส่ plot เข้าไปมันใช้เวลาไม่นาน เราก็จะเริ่มฟาร์มเริ่ม online ได้เลย โดยรวมแล้วดูค่อนข้างดีแล้วก็ง่ายนะครับ ค่อนข้างจะโปร่งใสและคอนเซปต์ก็ดูคล้ายๆ Official Pool ครับ แต่ว่าตอนนี้กว่า Official Pool มันจะมาแล้วกว่าเราจะต้องทำไอตัว Portable อีกก็ผมว่าใช้เวลานาน แล้วก็จำนวน plot ของผมเนี่ย ตอนนี้มีค่อนข้างเยอะละ จะเปิดโซโล่ไปทุกวันมันก็สู่เหรียญสู่เหรียญก็เลยลองมาลง pool ตรงนี้เพื่อหาประสบการณ์ดู ส่วนคนที่จะเลือกฟาร์มกับ pool นะครับ ผมเน้นย้ำนิดนึงนะฮะว่าให้เลือก pool ใด pool หนึ่งนะครับ โอเคแหละ คุณอาจจะฟาร์มพร้อมกันได้หลาย pool แต่สุดท้ายผมว่าไม่รอดนะครับ ยังไงก็ต้องโดน pool ใด pool หนึ่งแบนอยู่ดีเนาะอยากจะลงที่ pool ไหนก็ลงสัก pool หนึ่งครับ หรือว่าจะโซโล่ก็โซโล่ไป ส่วนจะเรียกว่าเป็นข้อเสียไหม ตรงนี้ผมก็ยังคิดอยู่นะฮะว่า chiacore Pool เนี่ยคนขุดน้อยจำนวน plot น้อยกว่า H Pool นะครับ แต่อย่าลืมว่าคนที่จะมาหารรางวัลจากเราก็น้อยลงเช่นกัน ตรงนี้ผมมองว่ามันจะมีผลตอนที่โอกาสที่จะได้รับรางวัลประมาณวันละครั้งอย่างเงี้ย ตรงนี้แหละจะมีผล อย่างเช่น ถ้าโอกาสที่จะได้รับรางวัลหรือได้รับเหรียญเนี่ยประมาณ 4-5 วันต่อครั้ง เราก็ไม่รู้เลยว่าใน 4-5 วันนี้จะมีโอกาสได้ไหม แต่ตอนนี้แรงขุดของ chiacore นะครับ จะเห็นว่า estimate time to win เนี่ยมันต่ำกว่า 1 วันละ ไม่ได้การันตีนะฮะว่าจะต้องได้ทุกวัน แต่มันเป็นค่าประมาณว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใน 1 วันเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้รางวัลสักครั้งหนึ่ง ตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ต่างจาก pool ใหญ่ก็ได้คือโอกาสใน 1 วันนี้มีโอกาสได้ละ แต่ส่วนแบ่งที่เราจะต้องหารเฉลี่ยกันมันก็น้อย เพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบหรือเปล่า แต่สำหรับผมแล้วถ้าโอกาสที่ได้เจอเหรียญภายใน 1 วันเนี่ยผมยอมรับได้แล้วครับ ดีกว่าโซโล่แน่นอน ส่วนข้อเสียอื่นๆก็ลองไปพิจารณาดูกันครับ ความน่าเชื่อถือหรืออะไรต่างๆ ถึงขั้นตอนนี้เราก็มาเริ่ม registration กันครับ หรือ register นะครับ ก็คลิกไปเลยครับก็ข้อมูลที่จะต้องกรอกก็มีแค่นี้ครับ น้อยมากก็จะเป็นอีเมล address และกำหนด username แล้วก็ใส่หมายเลขกระเป๋าของ XCH ซึ่งผมจะ generate ขึ้นมาใหม่ โดยที่จะเอาหมายเลขกระเป๋าอันใหม่เนี่ยเอาไว้รับเงินจาก pool นี่อย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้หมายเลขกระเป๋าหลักของผมนะครับ แล้วก็ password confirm password กำหนดไป ตรงนี้ผมอาจจะมีการเบลอเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้พวกอีเมลแล้วก็กระเป๋าอะไรเงี้ยเนาะไม่ว่ากันนะครับ ขออนุญาตด้วยหมายเลขกระเป๋านะครับ ผมก็ได้เตรียมไว้ละ ซึ่งผมก็สร้างจากนี่นะฮะ ก็คือเดิมอ่ะผมมีหมายเลขกระเป๋าหลักอยู่แล้ว 1 อันก็คืออันบนนี่นะฮะ ผมก็มากดตรง create new private key ใหม่ ซึ่งผมก็ได้หมายเลขกระเป๋าอันที่ 2 มา ผมก็จะใช้หมายเลขกระเป๋าตัวนี้แหละครับ ในการรับเงินจาก chiacore Pool ครับ ตรงนี้ก็กด Copy ไปเลยครับ แล้วก็ย่อไปเนาะ แล้วก็ใส่ เขาก็จะมีแจ้งมานะครับ บอกว่าคุณจะได้รับรางวัลจากหมายเลขที่คุณกรอกไปในข้างต้นเนี่ยหมายถึงหมายเลขกระเป๋านะครับ ผมขอเช็คนิดนึง โอเคครับ จากนั้นเราก็กำหนด password ไป โอเคครับ ตรวจเช็คทุกอย่างถูกต้องสมบูรณ์จะขึ้นกรอบสีเขียวทั้งหมดนะครับ ก็ create เข้าไป ก็จะขึ้นมาว่า successful ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ยังเป็น0หมดนะครับ 0 XCH ก็คือเรายังไม่ได้เริ่มฟาร์มกันนะเนาะ plot point ก็0เพราะเรายังไม่ได้ add plot total plot เขาก็0เพราะเราก็ยังไม่ได้ add plot เงินที่จะได้ก็ยัง0ต่อไปแล้วก็เข้าไปทำการ add farmer นะครับโป๊ะ farmer 1เหรอเปลี่ยนแล้วกัน ผมจะใช้คำว่า main นะครับ เป็น farmer แรก เพราะผมจะใช้ port หลัก add เข้าไปเป็น port สำหรับการฟาร์มครับ success สำหรับตรงนี้พอ add farmer มาแล้วนะครับ ชื่อ farmer name ก็คือ main ที่ผมตั้งไว้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีหมายเลข token ที่เราจะต้องใช้หมายเลข token เนี่ยครับ เข้าไปกรอกใน chiacore Farming นะครับ ซึ่งเราจะสามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยครับ จริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่ทาง dev หรือผู้พัฒนา chiacore Farm ให้เข้าไปจอยใน Discord แต่ว่าจะขอข้ามตรงนี้ไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างที่เขาได้สรุปไว้ แล้วก็จะมีพวกคำถามที่พบประจำอะไรครับ แล้วก็เป็นพวกกฎกติกาหรือข้อตกลงในการแบ่งสรรปันส่วนรางวัลที่ได้มาเพื่อเป็นการลดระยะเวลาผมจะเข้าไปดาวน์โหลด chiacore ไปเลยนะครับ chiacore.exe ครับ ก็ดาวน์โหลดไปครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้ง ตรงนี้ Windows จะแจ้งเตือนนะครับ ก็ run anyway ไปครับ ตรงนี้โปรแกรมก็จะให้เลือกพื้นที่ที่จะไป setup โปรแกรมนะครับเราก็เลือกตาม default เขาไปนี่แหละครับ โปรแกรมแจ้งว่าจะ create shortcut นะครับ ก็ next ไปครับ โอเค ตรงนี้ให้ลง Microsoft Visual C++ ด้วยนะครับ แล้วก็คีย์ไปครับ เครื่องแจ้งให้ restart แต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาต restart ทีหลังแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องนี้ผมใช้ port อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เอ้า ไม่ได้อีก continue ไป โอเคครับ เดี๋ยวไว้ค่อย restart ครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องให้ใส่ token นะครับ ซึ่ง token นี้ก็จะมาจากตัวนี่ไงฮะ copy ไปใส่ดูครับ Copy นะครับ ไปใส่ในโปรแกรม chiacore Farming เวอร์ชัน1.1 นะครับ แล้วเราก็ลอง start ดู ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ Microsoft Visual C++ แจ้งเตือนให้ทำการ restart เครื่องแต่ผมยัง plot อยู่ เครื่องนี้ผมใช้ plot ด้วย ผมก็เลยยังไม่ restart ส่วน Chia Location Directory นะครับ ตรงนี้เขาจะขึ้นมาให้ auto เองเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่โปรแกรม Chia ติดตั้งอยู่ เรามาลอง start Farm เลยดีกว่าดูมีแววครับ Connect สำเร็จแล้วครับ เราต้องไปเปิดล็อก firewall นะครับ เราก็ allow ไปครับผม แจ้งว่า farmer start แล้วนะครับ ขึ้นว่า successful แล้วนะ สถานะตัวนี้ สถานะตรงนี้ยังเป็นออฟไลน์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูสิ พอ refresh ปุ๊บ status ขึ้นเป็น online เรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าการฟาร์มด้วย chiacore Farming Pool สำเร็จแล้วครับสำหรับคนที่มีหลายเครื่องนะครับ ต้อง Copy ไฟล์ exe นะครับ ไปลงเครื่องที่เรารันโปรแกรม Chia Blockchain นะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการสมัครและการฟาร์มที่ chiacore Pool ก็จบลงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ